มีรถจะแซงครับผมแซงไปก่อนนะครับเราไม่รีบครับผม ตบไฟซ้ายให้เขาแซงไปเลยครับถ้าถนนเราว่างนะครับผม อย่างหล่อทุกคน ไม่เราจะมาแซงทางโค้งครับ ไปครับขึ้นเนินอีกแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูข้างนอกนะครับผม นี่เอาเพลงมาหน่อยเพลงมาหน่อย
สถานีแดนรถเชง
สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเอิร์ทพาบรรทุกนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเจ้า อีซูซุสามหกเหมือนเดิมครับผมวันนี้ก็ มาวิ่งหางกระบะยาวนะครับผมเขาเรียกว่าหางอะไรไม่รู้อะ นะครับแต่ก็ เออไม่รู้ว่าชื่ออะไรเรียกไม่ถูกนะครับผม วันนี้ครับเดี๋ยวเราก็ไปส่งของกันนะครับผม ไปครับผมสตาร์ทเครื่องครับวันนี้ ในข้างหลังนี่รถรถบัสจอดไปไม่ได้ครับผมเรามาจอดขวางทางพี่เขานะครับ ไปครับผม let's go นี่ทดสอบเสียงแตรกันหน่อยครับผม เดี๋ยวให้พี่เขาแซงไปก่อนนะครับผมถนนว่าง เราตีไฟเลี้ยวให้พี่เขาแซงไปครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับผมท้องฟ้านี่ ตะวันตกดินโอ้ยังไม่ห้าโมงเอ้ยยังไม่หกโมงครับผมประมาณห้าโมง ไปครับไป ไปครับขึ้นเขาครับวันนี้ จัดสามชาไปหนึ่งดอกครับผม อย่างหล่อทุกคน ไปครับยาวไปยาวไปครับผม โชว์สเต็ปไฟนิดนึงครับผม เอาเปิดไงอ๋อโอเคนี่ครับ ข้างหน้าเราก็มีบัสหนึ่งคันนะครับผม ไปครับขึ้นเนินอีกแล้วครับ อื้อหือขึ้นหรือเปล่าทุกคน เอ๊ะขึ้นอยู่ได้อยู่ได้อยู่ครับ ไปครับไปครับ รถหมดแรงครับแต่ว่ายังไปได้อยู่ ยังไงครับยังไง แรงจัดแรงจัด ไปครับเดี๋ยวเราตบไฟซ้ายให้พี่เขาแซงไปก่อนครับผม อ๋อพี่เขาไม่แซงครับเงอะงะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปต่อครับ เราตบซ้ายให้เขาแซงนะครับผม แซงไม่ได้ครับแซงไม่ได้รถมา โค้งยังสวย พี่เขาจะแซงครับโอ้โหชิบหายรถมา เอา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 ยังไงครับยังไง ไม่เราจะมาแซงทางโค้งครับ โอ้โหเกือบเรียบร้อยแล้วครับ เราตบไฟซ้ายให้แซงตั้งนานไม่แซงนะครับทุกคน อ๋อตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมงนะครับผม แสงอาทิตย์นี่ใกล้ตกดินแล้วนะครับวันนี้ถึง หน้างานน่าจะค่ำก่อนแล้วครับผม ไปครับตอนนี้ก็มืดกันแล้วนะครับผม นี่โชว์สเต็ปไฟนิดหน่อย นี่โคตรเฟี้ยวอ่ะ ไฟแบบโคตรเฟี้ยวครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูข้างนอกนะครับผม นี่เอาเพลงมาหน่อยเพลงมาหน่อย
สถานีแดน
ประมาณนี้นะครับผมพอหอมปากหอมคอนะครับ ไปครับขึ้นเนินกันยาวๆครับตอนนี้ มีรถจะแซงครับผมแซงไปก่อนนะครับผมเราไม่รีบครับผม ตบไฟซ้ายให้เขาแซงไปเลยครับถ้าถนนเราว่างนะครับผม ไปครับยาวๆครับผมยาวๆไป โอ้ถนนเส้นนี้เนี่ยก็คือแบบเงียบมากเลยนะครับผม รถสวนนี้แทบจะไม่มีนะครับ ขับมาคันเดียวนี่มีเสียวผมว่า ทุกคนทางมันชันครับ ไปครับขึ้นได้หรือเปล่า ข้างหลังมีรถน้ำมันมาด้วยนะครับผม เกียร์หนึ่งครับผม ครับเกียร์สองครับเกียร์สาม ได้หรือเปล่า ขึ้นได้แล้วครับผมไม่มีปัญหาครับ โอ้พี่เขาจะแซงครับผม เดี๋ยวให้พี่เขาแซงไปก่อนครับ เอาแล้วพี่จะหยุดทำไมล่ะครับเนี่ย โอ้ยังไงครับ เขาจะเข้าหรือเปล่า งั้นเราไปก่อนครับผม ข้างหน้าก็มีรถสวนมานะครับ ไปครับ ทางโคตรชันครับทุกคน แต่ก็ยังไปได้เรื่อยๆครับผม ตอนนี้จะสองทุ่มแล้วนะครับผม รถเราหมดแรงครับ ดูว่าไปต่อได้หรือเปล่าหัวโยก ยังไปต่อได้ครับไปเรื่อยๆครับ ทางนี้ถือว่าชันมากเลยนะครับผม ข้างหลังก็มีรถมา สามสี่ คันได้นะครับผม เช็คแต่ลมกันหน่อยครับ ต้องได้ใช้รอบสูงๆขึ้นแล้วครับ ขับมานี่ถนนนี้ชันแทบเกือบจะตลอดทางเลยเหรอครับ เส้นนี้ มีรถน้ำมันตามตูดเรามานะครับผม โอ้โห แล้วฟังเสียงรอบครับผม แทบจะตัดอยู่แล้วล่ะครับ ไปครับผม ข้างหลังมีรถมาคันหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราตบไฟซ้ายเขาแซงไปก่อนนะครับผม ข้างหน้ามันโล่งครับผม แซงไปเลยลูกพี่ โอเคครับเขาออกมาแล้วนะครับผม โอ้โห แล้วดูรถ แม่มีไฟใต้ท้องด้วยโคตรแจ่มทุกคน แหมอย่างเอาอะ เดี๋ยวจะมีแยกข้างหน้านะครับ เรา ออกขวาไปนะครับผม นี่เลยนะครับผม ออกเส้นนี้เลยนะครับ ก็น่าจะไม่ไกลเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวก็ถึงครับผม ข้างหลังไม่มีรถแล้วนะครับ นี่เช็คเสียงแตรกันหน่อยครับ รถเรา ยังไปได้เรื่อยๆนะครับผม ข้างทางนี่ก็เป็นสวน มันของชาวบ้านนะครับ ปลูกมัน น่าจะไม่ไกลเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวก็ถึงครับผม ทางตรงนี้ค่อนข้าง ชันนะครับ เราต้องแตะเบรกด้วยครับ เมื่อกี้พี่คนที่รู้จักนะครับผมก็ตบไฟทักทายกันครับ ไปครับพี่หลวดพี่หลวดแซงไปเลยครับผม ข้างหน้ามีโค้งครับผมเดี๋ยวเช็คโค้งนิดนึงครับ เพื่อความชัวร์นะครับผมเดี๋ยวเรา เป็นอะไรมานี่ไม่คุ้มเลยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่ม สามทุ่มครึ่งนะครับผม จะมีสามแยกข้างหน้าเดี๋ยวเรา เลี้ยวซ้ายไปนะครับ ก็จะถึงที่ที่เราจะไปลงของกันแล้วนะครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าเรา น่าจะได้เดินทางกลางวันนะครับผม มากลางคืนนี่ไม่ค่อยได้เห็นถนนไม่ได้ค่อยได้เห็น วิวอะไรเลยนะครับผม ซ้ายมือเราจะเป็น แถวเขตอุตสาหกรรมนะครับเราจะไปส่งของที่โรงงานนะครับผม ไปครับผมเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นทางค่อนข้างชันนะเป็นถนนสี่เลนนะครับ เสียงโบ เดี๋ยว อี พี หน้าเราไปยัดเครื่องมาใหม่นะครับผมรอฟังได้เลย ตัวนี้ความเร็วอยู่ประมาณสามสิบนะครับผม แหมสี่ทุ่มแถวนี้นี่โคตรเงียบเลยนะครับทุกคน แทบไม่มีรถเลยนะครับ มีรถอยู่ประมาณคันสองคัน จบงานนี้ต้องไปเช็คเครื่องกันหน่อยแล้วครับทุกคน เดี๋ยวขวาข้างหน้านะครับผม เดี๋ยวเราชิดขวาเลยครับผม ข้างหน้าน่าจะไม่มีไฟแดงนะครับ น่าจะเป็น สามแยก ธรรมดาเลยนะครับ โอเคครับ เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะครับ โอเคครับผมบริษัทอยู่ตรงซ้ายมือนี่นะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปเลยนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มห้าสิบนะครับผมแหม ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะครับ โอเคครับผมถึงแล้วครับ เราไปลงของข้างหน้ากันนะครับผม ถอยเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ กระจกก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับกลางคืน โอเคครับผมถึงกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ